วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษที่อยากจะมาแจ้งทุกๆคนนะคะ ในวันนี้สินค้านี่ค่ะ แบรนด์นางบี มีโปรโมชั่นพิเศษ ราคา สองแถมหนึ่ง ปกติห่อละ สองร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เอาไปเลยจุกๆนะคะ ทานได้ หนึ่ง เดือน เพียงคุณจ่ายในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท และโปรโมชั่นนี้เริ่มวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาเท่านั้น เอาใจคนคอกาแฟ อยากทานให้เห็นผลแบบเห็นจุกๆกันเลยนะคะ หนึ่ง เดือนเต็มๆ หนึ่งห่อ หนึ่งห่อ มี สิบ ซอง เมื่อคุณได้ไปทั้งหมด สาม ห่อ คุณจะทานได้ทั้งหมด สามสิบ วันนะคะ ดูการเปลี่ยนแปลงเพียงคุณจ่ายแค่ในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เป็นห่อกาแฟนะคะ ถ้าคุณทานกาแฟ อยู่แล้ว เชื่อว่ากาแฟนางบีสามารถทานได้อยู่แล้ว กาแฟนางบีช่วยดีท็อกคุมหิวนะคะ แล้วก็ลดพุง การที่เราจะลดได้นะคะ ให้ลูกค้าชั่งน้ำหนักถ่ายรูปตัวเองนะคะ ดูการลดสัดส่วนนะคะ คุณจะเริ่มการเปลี่ยนแปลง และช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ